สวัสดีครับพี่น้องที่รัก วันนี้ ไม่ว่าเรื่องอะไรที่ท่านกำลังเผชิญอยู่ สำคัญกับพระเจ้าเสมอ ให้เราใช้เวลานี้เพื่อพูดคุยกับใครสักคน ที่ห่วงใยเราอย่างจริงใจ พระวจนะของพระเจ้าจากพระธรรมเฉลยธรรมบัญญัติบทที่หกข้อที่สี่ได้กล่าวว่า อิสราเอลเอ๋ย จงฟังเถิด พระยาเวห์พระเจ้าของเรา พระยาเวห์ทรงเป็นหนึ่ง และในพระธรรมสองโครินธ์บทที่หนึ่ง ข้อที่สองถึงสามได้กล่าวว่า ขอพระคุณและสันติสุขจากพระเจ้าพระบิดาของเรา และจากองค์พระเยซูคริสต์เจ้ามีแก่ท่านทั้งหลาย สรรเสริญพระเจ้า และพระบิดาแห่งพระเยซูคริสต์เจ้าของเรา พระบิดาแห่งความเมตตาเอ็นดูและพระเจ้าแห่งการปลอบประโลมใจทั้งปวง พี่น้องที่รักครับ พระเจ้าทรงห่วงใยเรา ไม่ว่าเราจะเผชิญสถานการณ์ใดในชีวิตในเวลานี้ จงทราบเสมอว่า พระองค์ทรงอยู่เคียงข้างเรา พร้อมให้กำลังใจกับเรา ให้สติปัญญา และนำพา เราไปสู่สันติสุขของพระองค์ ขอให้คำอธิษฐานตอนนี้ ที่จะหนุนจิตชูใจเราทั้งหลาย เพื่อจะยึดมั่นในการติดตามพระเจ้าต่อไป ขอให้เราได้รับการปกป้อง ที่มาจากพระองค์ และดำเนินชัยชนะ กับพระเจ้า ดำเนินชีวิตด้วยชัยชนะที่มาจากพระองค์ในทุกวัน จงรู้ว่า โดยพระเจ้า เราได้รับชัยชนะ เหนือปัญหา เหนืออุปสรรคต่างๆที่ผ่านเข้ามาในชีวิตของเราแล้ว พระเจ้า ขอบพระคุณที่ทรงเป็นแหล่งพลังและสันติสุขตลอดเวลาของข้าพเจ้า การที่พระองค์อยู่กับข้าพเจ้าตลอดเวลา ทำให้ข้าพเจ้ามีความสุข และเติมความหวังให้กับข้าพเจ้า วันนี้ ได้โปรดเตือนข้าพเจ้าว่า พระองค์อยู่ด้วยกับข้าพเจ้า ไม่ว่าข้าพเจ้าจะเผชิญอะไร โปรดช่วยให้ข้าพเจ้าจำได้ว่า พระองค์ทรงอยู่ใกล้ และพระองค์เป็นผู้ควบคุมทุกการต่อสู้ที่ข้าพเจ้าเผชิญ ได้รับชัยชนะแล้ว ในพระนามพระเยซูคริสต์ อาเมน พี่น้องที่รักครับ เราหวังว่า พระเจ้าจะทรงให้กำลังใจ และเป็นแรงบันดาลใจให้กับท่าน ขอให้เราได้มอบพื้นที่ให้กับตัวเราเอง ในการใคร่ครวญคำอธิษฐาน หรือให้เราได้มีโอกาสได้อธิษฐานกับพระเจ้า เป็นการส่วนตัว และพิจารณาพระคำของพระเจ้าที่กล่าวไป ขอให้ทุกท่านมีสันติสุขในองค์พระเยซูคริสต์เจ้า ขอบคุณสำหรับการติดตามเพื่อนพันธกิจออนไลน์ ขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านครับ สวัสดีครับ